ติดติด ติดนี่ชนชน โอ้ขุดเลย โอ้ ติดท้อง น่าจะทางนี้ อ๋อได้ทางนี้ขึ้นได้ ติดนอกตรงเนี้ย มันมันนี่ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้ อันนั้นได้ได้ได้มา ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห พอดี ต้องไปก่อน เรา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องห้ามยิง ไม่ต้อง ห้ามยิงห้ามยิง
ว้าวว้าวเดี๋ยวยิง
ไม่ได้ห้ามยิง มาลังเพื่อนยิงกันแล้ว
ลุ้นอย่างนี้ นี่ นี่ เลยเลยเลย เบาๆ ซ้ายซ้าย ซ้ายหน่อย ต้องมาทางซ้ายอ่ะ ซ้ายนี่มาได้
ยันนิดเดียวนี่ ยันนิดเลยนิดลาวโต๊ะโต๊ะนะ โต๊ะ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 
ถอยอีกแล้วก็มาซ้ายอ่ะ โอ้
เอากันต่อไป ไม่ต้องเปิดลายใหม่ มันยันหน้าอกเห็นแล้ว
อืมเยอะเยอะอยู่ โอ้ยสบายเลยกู อันนี้ขึ้นสบาย
เลือกเอาเลย เลือกลายเอาเลยเลือกลาย อยากได้ลายไหนเลือกเลย
ความสามารถเฉพาะตัว <laughs> มาเลย โอ้
นิ่ง
นิ่ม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 มันลงหลุมสองโลพอดี
ได้
เอาไปก่อนเลยคันแข็งอันนี้คันแข็งนะครับ อืม อีกคันหนึ่งเป็นเอสอาร์ไฟนะครับ อ่า มาแล้วครับ นิวนิวปาเจโร่นิวปาเจโร่ใส่คอนเทนต์ลงไปถ่ายไม่ทันแล้วครับขึ้นมาซะก่อนแล้ว
เหลือผมคันสุดท้ายนี่ยังไม่ขึ้น
อืม
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ บาย